มาออกกำลังกายกันต่อครับ รองเท้า มาพร้อมแล้วก็จัดท่าทางครับ ยืน เสมอหัวไหล่ อบอุ่นร่างกาย ที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง ท่าเตรียมนะครับ หายใจลึกๆเกร็งหน้าท้อง ยกแขนเสมอหน้าอก บิด ซ้าย มาอยู่จุดตรงกลางแล้วบิดขวา ซ้าย กลาง ขวา ทำเป็นจังหวะอย่างนี้ไป สัก สิบรอบ รักษาการ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะ พอครบสิบรอบก็ พัก นี่จะเป็นท่าที่สองก็เหมือนกันครับ หายใจลึกเกร็งหน้าท้องเอาไว้ ครับยกมือขึ้นมาอีก แล้วก็ แหว่งมาข้างหน้าไปข้างหลังแหว่งมาข้างหน้าพร้อมกับเขย่ง ครับ ยก ตัวเราขึ้นนี้ ก็จะเป็นการ ออกกำลังกาย หน้าท้องขา ไปพร้อมๆกัน พร้อมกับแขนที่บีบ หน้าอกเข้ามา มาทำนี้สัก สิบรอบ แล้วก็พัก กลับมาที่ท่าที่หนึ่งนิดนึงว่าเราจะนับ รอบยังไงนะครับท่าที่หนึ่งก็คือ เมื่อเราท่าเตรียมหายใจลึกเกร็งกล้ามท้องยกแขนเสมอหัวไหล่ปุ๊บ ให้อยู่ตรงกลางแล้วเราจะนับ เริ่มนับก็คือ นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่งอันนี้คือหนึ่งรอบ ครับ หนึ่ง สอง สาม สอง ที่ท่าที่หนึ่ง คือการนับ ท่าที่สองการนับก็คือ หายใจเข้าลึกครับท่าเตรียม เราก็เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ครับก็ นับอย่างนี้ ก็พัก ช่วงพักก็ ให้ทำไปหนึ่งนาทีพักสองนาทีครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้น อันนี้เราก็จะมาดู เรื่องของ กล้ามเนื้อที่ส่วนที่ ทำงาน เป็นยังไงบ้าง เราจะไปดู เราขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึงนะครับ ท่าเตรียมก็คือหายใจลึก ยกแขน นี่ท่าที่หนึ่ง ครับยกแขนแล้วเราก็บิด นับ หนึ่ง สอง ครับนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม นี่ครับท่าที่หนึ่ง เป็นท่าที่สอง รักษา การเกร็งกล้ามท้องเอาไว้ครับหายใจลึกๆท่าที่สอง ครับท่าที่สองก็คือ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ก็สองท่าสำหรับ ครั้งนี้นะครับ ก็ เอาไปลอง ทำดูครับเป็น ท่าง่ายๆนะครับว่าส่วนไหนทำงานบ้างเราก็จะได้ เฝ้าพัฒนา เราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ